สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในวันพฤหัสนะคะที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะในช่วงเช้า ในช่วงบ่ายนะคะเราก็จะมีเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะในช่วงเช้านะคะคุณครูก็จะมีใบงานให้น้องๆทำเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนะคะ เด็กๆจะ ทบทวนนะคะ เรื่องที่เราเรียนมาแล้วก่อนนะคะ เพราะว่าใบงานนะคะ จะเป็นใบงานที่เราเรียนผ่านมาแล้ว ซึ่งคุณครูจะใช้ในการเก็บคะแนน
ค่ะ ซึ่งนะคะจากที่คุณครูเคยอธิบายนักเรียนไปนะคะ เกี่ยวกับอักษรสามหมู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะทำใบงานใบนี้นะคะ ซึ่งในในในวิธีการที่เราจะทำนะคะ ใบงานใบนี้ชิ้นนี้นะคะ เด็กๆก็จะต้องทราบนะคะ เกี่ยวกับอักษรสามหมู่ก่อนนะคะ ว่าอักษรสามหมู่นะคะ หรือว่าไตรยางศ์ที่เราแยกนะคะ พยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ออกเป็นหมวดหมู่เนี่ยเราจำแนกยังไงนะคะ แล้วก็มีพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ เด็กๆจะต้องทราบก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะใบงานนี้ค่ะ มันก็ไม่ได้ยากนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องรู้จักพยัญชนะต้นสระนะคะ ตัวสะกดและก็วรรณยุกต์นะคะ ที่คุณครูได้อธิบายนักเรียนเกี่ยวกับการแยกส่วนประกอบนะคะ ซึ่งเมื่อวันจันทร์นะคะที่ผ่านมานะคะ เด็กๆก็ได้ทำใบงานไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาทบทวนให้นะคะ เกี่ยวกับไตรยางศ์นะคะ อักษรสามหมู่ที่เราเคยเรียนกันไปก่อนหน้านี้นะคะะเด็กๆดูตามคุณครูนะคะ ค่ะ ในส่วนของไตรยางศ์นะคะทำไมเราถึงเรียกว่าไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะต้นนะคะ หรือว่าพยัญชนะไทยนะคะ ทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ออกเป็น สาม หมู่นะคะ ซึ่งคุณครูอธิบายนักเรียนไปแล้วนะคะ มีหมู่อะไรบ้างคะ เด็กๆ หนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือ อักษรสูงนะคะ สองคืออักษรกลาง สามคืออักษรต่ำนะคะ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไตรยางศ์นะคะ ที่เรานำพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะ มาแบ่งนะคะ ออกเป็นหมวดหมู่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในแต่ละหมวดหมู่นะคะ จะมีพยัญชนะอะไรบ้าง แล้วมีกี่ตัวนะคะ อ่ะ เด็กๆไปดูสไลด์นี้เลยค่ะ ค่ะจากสไลด์นี้นะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าอักษรสูงนะคะจะมีสิบเอ็ดตัวนะคะจะมีสิบเอ็ดตัวมีตัวอะไรบ้างนะคะเด็กๆยังจำได้ไหมคะมีหนึ่งขอไข่ขอขวดชอชิงถอฐานถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ นะคะจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะคะจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวอ่ะเดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะมีตัวอะไรบ้างมีขอไข่ขอขวดชอชิงถอฐานถอถุงผอผึ้งฝอฝาสอศาลาสอฤาษีสอเสือและหอหีบนะคะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวอ่ะสิบเอ็ดตัวนี้นะคะครูก็จะมีหลักนะคะมีหลักในการจำให้เด็กๆจำนะคะจะได้ง่ายนะคะว่าในหมู่อักษรสูงนะคะสิบเอ็ดตัวนี้เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างคุณครูก็จะมีหลักในการจำมาให้เด็กๆนะคะเด็กๆก็เคยจดอันนี้นะคะลงไปในสมุดแล้วนะคะแต่ว่าคุณครูมาทวนให้น้องอีกทีนึงนะคะก่อนที่น้องจะไปทำในส่วนของใบงานนะคะซึ่งคุณครูก็คิดว่าเด็กๆก็น่าจะลืมกันไปแล้วนะคะ ค่ะหลักในการจำนะคะอักษรสูงนะคะก็มีอยู่ว่า ขน ขวดเฉียดฐานถือผ้าเฝ้าศึกษาสิบหนอีกครั้งนะคะ ขนขวดเฉียดฐานถือผ้าเฝ้าศึกษาสิบหนขวดนะคะก็จะแทนด้วยตัว ขอขวด ขนขอไข่ เฉียดชอชิง ฐานนะคะก็ถอฐาน นะคะ ถือถอถุงผ้า ผอผึ้ง เฝ้า ฝอฝาศึกสอศาลาสาสอฤาษี สิบนะคะก็แทนด้วยสอเสือ หนนะคะก็แทนด้วยหอหีบนะคะแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของอักษรกลางอ่ะขอขออภัยค่ะอักษรสูงนะคะที่จะมีหลัก ที่จะมีหลักในการจำนะคะง่ายๆนะคะที่คุณครูก็ได้มา ให้นักเรียนนะคะฝึกท่องจำไปก่อนหน้านี้นะคะอ่ะต่อไปเราไปดูอักษรกลางกันเลยนะคะว่าอักษรกลางมีพยัญชนะกี่ตัวและมีหลักในการจำยังไง ค่ะต่อไปนะคะอักษรกลางนะคะอักษรกลางก็จะมีสมาชิกนะคะพยัญชนะไทยทั้งหมด เก้า ตัวนะคะจะมีพยัญชนะไทยทั้งหมด เก้า ตัวนะคะมีตัวอะไรบ้างนะคะมีกอไก่จอจานดอเด็ก ตอเต่าดอชะดาตอปะตักบอใบไม้ ปอปลาและออ่าง นะคะกอไก่ จอจานดอเด็กตอเต่าดอชฎาตอปะตัก บอใบไม้ปอปลาและออ่างนะคะซึ่งก็จะมีหลักในการจำนะคะก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการจำง่ายๆนะคะซึ่งครูคิดว่าอักษรกลางนะคะจะเป็นหมู่อักษรที่เด็กๆจะจำได้นะคะแล้วก็คุ้นๆหูมามากที่สุดนะคะเพราะว่าเด็กๆเคยเรียนผ่านมาแล้วมันมีสมาชิกนะคะที่เป็นตัวพยัญชนะไทยนะคะไม่เยอะแค่เก้าตัวนะคะก็จะมีหลักในการจำนะคะก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะง่ายๆอ่ะต่อไปนะคะมาหมู่อักษรสุดท้ายนะคะที่มีจำนวนสมาชิกมีพยัญชนะไทยนะคะเยอะที่สุดก็คืออักษรต่ำนะคะซึ่งอักษรต่ำก็จะมีพยัญชนะไทยมีสมาชิกทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวนะคะซึ่งยี่สิบสี่ตัวนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สองประเภทนะคะก็คือหนึ่ง อักษรต่ำคู่นะคะอักษรต่ำคู่สองคืออักษรต่ำเดี่ยวนะคะ
ค่ะซึ่งอักษรต่ำคู่นะคะก็จะมีทั้งหมดนะคะสิบสี่ตัวนะคะอักษรต่ำคู่จะมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะซึ่งสิบสี่ตัวนี้นะคะก็จะมีพอพานพอสำเภา คอคน คอระฆังคอควายฟอฟันทอทหาร ทอนามณโฑ ทอผู้เฒ่าทอธงซอโซ่ชอช้างชอเชอและฮอนกฮูกนะคะจะมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะซึ่งจะมีหลักในการจำนะคะก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะพ่อนะคะก็จะแทนด้วยพอพานและพอสำเภานะคะค้านะคะก็จะแทนด้วยคอควายคอคนและคอระฆังนะคะฟันนะคะก็จะแทนด้วยฟอฟันทองนะคะก็จะแทนด้วยทอทหารทอนามณโฑ ทอผู้เฒ่าและทอธงนะคะต่อไปซื้อนะคะก็จะแทนด้วยซอโซ่นะคะช้างก็จะแทนด้วยชอช้างและชอเชอนะคะและสุดท้ายห่อนะคะก็จะแทนด้วยฮอนกฮูกนะคะอ่ะต่อไปมาดูในส่วนของอักษรต่ำเดี่ยวนะคะอักษรต่ำคู่เด็กๆจำให้ได้นะคะว่าจะมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะอักษรต่ำเดี่ยวจะมีแค่สิบนะคะจะมีแค่สิบตัวนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างและมีหลักในการจำอย่างไร ค่ะในส่วนของอักษรต่ำเดี่ยวนะคะอักษรต่ำเดี่ยวจะไม่มีเสียงคู่กันกับอักษรต่ำสูงนะคะจะมีพยัญชนะทั้งหมดสิบตัวนะคะก็คือมีงองูยอหญิง นอหนูยอยักษ์นอเนนรอเรือลอลิง วอแหวนมอม้าและลอจุลานะคะซึ่งก็จะมีหลักในการจำง่ายๆนะคะก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ อ่าทีนี้เด็กๆมาดูนะคะว่าอ่า ในหลักการท่องจำนะคะ แทนตัวอะไรบ้างนะคะเหมือนอย่างเช่นงูนะคะก็จะแทนด้วยตัวงองูนะคะใหญ่นะคะก็จะแทนด้วยหอหีบนะคะ นอน นะคะนอนก็จะแทนด้วยตัวนอหนูนะคะอยู่ก็จะแทนด้วยยอยักษ์นะคะงูใหญ่นอนอยู่ณจะแทนด้วยนอนเนนนะคะนอนเนนริมนะคะก็จะแทนด้วยรอเรือนะคะวัดแทนด้วยวอแหวนโมนะคะโมแทนด้วยมอม้าลีแทนด้วยลอจุลานะคะ และสุดท้ายโลกนะคะก็จะแทนด้วยหอหีบนะคะนี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของอักษรสามหมู่นะคะที่จะ แบ่งแยกนะคะพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะแล้วก็จะมีหลักการจำง่ายๆนะคะให้เด็กๆท่องจำ ทีนี้นะคะเดี๋ยวนะคะก็เด็กๆนะคะก็ทบทวนนะคะอาจจะดูคลิปย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งหรือว่าใครที่ มีความเข้าใจแล้วนะคะเด็กๆก็ลงมือทำใบงานนี้ได้เลยนะคะซึ่งในการทำใบงานนะคะเด็กๆก็จะต้อง ทำยังไงเด็กๆก็จะต้องเลือกเขียนคำนะคะที่มีพยัญชนะต้นนะคะ ให้ตรงกันกับตามหมู่ของตัวอักษรที่กำหนดให้นะคะก็จะมีคำมาให้นักเรียนทั้งหมด สิบห้า คำนะคะ ก็จะมีคำมาให้นักเรียนทั้งหมด สิบห้า คำ ซึ่ง สิบห้า คำนี้นักเรียนลองอ่านดูนะคะ แล้วก็ดูว่าพยัญชนะต้นนะคะออยู่ในหมู่อักษรอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าแข็งแกร่งนะคะ แข็งแกร่งพยัญชนะต้นแข็ง แข็งนะคะ แข็งขอแอะงอแข็งนะคะ ขอไข่จะอยู่ในอักษรสูงนะคะ ดังนั้นนักเรียนลองอ่านดูนะคะ แล้วก็นำคำนะคะที่นักเรียนรู้จักพยัญชนะต้นแล้วเนี่ยค่ะ ไปใส่ลงใน แต่ละหมู่อักษรนะคะให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีใบงานนะคะของนักเรียนนะคะ ให้สวยงามจากนั้นนะคะ ถ่ายรูปนะคะมาให้คุณครูนะคะในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะโอเคค่ะ ในส่วนของวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีงานให้น้องๆทำเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีช่วงบ่ายนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะอ่าโอเคค่ะ เด็กๆทำงานได้เลยนะคะคุณครูรอติดตามชมงานของน้องๆแต่ละคนอยู่นะคะอ่าโอเคค่ะ วันนี้ Kru Fern ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในช่วงบ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ